หลายๆคนช่วงที่ผ่านมาจะได้ยินว่าโอ้ S&P 500 อยากลง
อืมอืม
S&P 500จังเลย อันนี้ก็มี S&P 500 ให้ลงนะคะ เป็นกองทุนลดหย่อนภาษีนะ คือได้ลง S&P 500 และได้ลดหย่อนภาษีด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการคู่หูนักลงทุนโดยบลป. Avenger Planner นะครับรายการคู่หูนักลงทุนของเราจะมาพบกับทุกท่านเป็นประจำทุกๆเดือนพร้อมกับสาระดีๆเรื่องวางแผนการเงินนะครับเพื่อที่ให้เราทุกคนวางแผนการเงินได้ดียิ่งขึ้นโดยในคลิปนี้นะครับเราจะพูดกันถึงเทศกาลนี้แหละครับการลดหย่อนภาษีนะครับทุกคนน่าจะ กำลังตั้งตารออยู่ครับว่าจะใช้กองทุนลดหย่อนกองไหนดีนะครับโดยในคลิปนี้ก็รับเกียรติจากคุณแนนนะครับสวัสดีคุณแนนครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแนนครับตอนนี้เข้าช่วงปลายปีนะครับ
ค่ะ
คำถามสำคัญเลยครับกองไหนดีครับกองลดหย่อนภาษีครับคุณแนน
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อตรงนี้เนาะว่าซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีช่วงนี้เลือกกองไหนดี
กองไหนดีครับคุณแนน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปกองไหนเดี๋ยวขอมาสรุปเงื่อนไขกองทุนลดหย่อนของปีนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
อ่า คุณแนนเล่าให้ฟังนิดนึงครับตอนนี้เราน่าจะเหลือสิทธิ์ที่ใช้น่าจะเป็นเรื่องของ RMF กับ TESG และเอาแค่ 2กองนี้เป็นหลักแล้วกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ความแตกต่าง2อันนี้นะคะ ต่างกันยังไงบ้างนี้ก็มีตารางสรุปมาให้ดูนะคะ ว่าตัว RMF เนี่ยวงเงินลดหย่อนของเขาเนี่ยก็คือได้ไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีนะคะ อันนี้ต้องไม่เกิน 30% ของเงินได้ด้วยนะ แล้วก็ 500,000 บาทนี้ก็คือจะต้องเอาไปรวมกับกลุ่มที่เกี่ยวกับการเกษียณ
อืม
มีอะไรบ้างนะคะ จะอยู่ตรงโน้ตตรงที่เป็น
ต่อจากข้างล่าง
ดอกจันข้างล่างนี้นะคะ ว่ารวมพวก Provident Fund กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ กบข.เบี้ยประกันบำนาญต่างๆ พวกนี้ต้องรวมกันไม่เกิน 500,000 ส่วนตัว TESG เนี่ย อันนี้จะแยกออกมาเลย จะมีแคปเหมือนกันว่าไม่เกิน 30% ของเงินได้ แต่ว่าจะไม่เกิน 300,000 บาทที่แยกออกมาจากตัว 500,000 เลย ไม่ต้องไปรวมกับใครด้วยค่ะ
อืม
ส่วนระยะเวลาการลงทุนนะคะ ถ้าเป็น RMF เนี่ยก็คือต้องลงอย่างน้อย 5 ปี 5 ปีนะคะ แล้วก็ถือต่อเนื่องมาจนถึงครบอายุ 55 ถึงจะไม่โดนเรื่องของภาษี ส่วนตัว TESG เนี่ย อันนี้เนี่ยถือ 5 ปี แต่ว่าไม่ต้องซื้อทุกปีก็ได้
อืม
ของ RMF เขาจะต้องซื้อทุกปีนะคะ หรือไม่ก็ปีเว้นปี อันนี้นั่นพูดถึงเงื่อนไขพิเศษไปด้วยเลยนะคะ บรรทัดล่างสุด ส่วนว่านโยบายการลงทุนอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าสำหรับคนที่อยากจะไปลงกองต่างประเทศ ถ้าอยากไปลงกองต่างประเทศ อันนี้ต้องเป็น RMF อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าของ RMF เองเนี่ยก็คือเขาจะมีหลายๆสินทรัพย์ให้เลือกเนาะ เป็นแบบทั้งหุ้นต่างประเทศ หุ้นไทย ตราสารหนี้ สินทรัพย์ทางเลือกทองคำอะไรพวกนี้ต่างๆ
อืม
แต่ถ้าเป็น TESG อันเนี้ยเขาจะเน้นเป็นของไทย อย่างเดียวเลย แต่ว่าไทยอย่างเดียวเนี่ยก็ยังมีให้เลือกได้อยู่นะว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือว่าเป็นตราสารหนี้ไทยได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า โอเค เยี่ยมครับคุณแอนดังนั้นหน้านี้ก็ถือว่าน่าจะครบถ้วนเนาะสำหรับว่า
ใช่ค่ะ
เงื่อนไขในการลงทุนระหว่าง RMF กับ TESG ดังนั้นก็ก่อนที่จะไปดูว่ากองไหนก็ดูก่อนว่าเงื่อนไขของแต่ละประเภทเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับคุณแอนครับกองไหนดีครับกองไหนดี
กองไหนดีอีกแล้วนะคะ ก่อนจะไปกองไหนดีเนี่ยเดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนว่าเวลาในทีมเราคัดเลือกกองทุนเนี่ยมีการคัดเลือกยังไงบ้างนะคะ
ครับ
ก็เอาตรงนี้มาเล่าให้ฟังก่อนเนาะ ก็จะเริ่มจากว่าใน Avenger Planner เนี่ยจะมีการจัดกลุ่ม
อืม
ของแต่ละสินทรัพย์นะคะ จัดกลุ่มแต่ละสินทรัพย์ก็คือแบ่งแยกเลยกองที่เป็นกองลดหย่อนหรือว่ากองทั่วไปเราก็จะให้เขาเทียบกับกลุ่มของเขาเอง
อืม
ถัดมาก็จะมาดูคลาสแล้วก็สไตล์ เพราะว่าต้องบอกว่าบางสินทรัพย์เนี่ยเขามีสไตล์ที่มันแตกต่างกัน
อืม
เราก็จะให้เขาเทียบกับแค่สไตล์ของเขาเอง
อ่า
เดี๋ยวมีตัวอย่างข้างในให้ดูด้วยนะคะ
เหมือนกับเอาแอปเปิลมาชนกับแอปเปิลไม่ได้เอาแอปเปิลไปวัดกับส้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ นอกจากนั้นพอเรามีการแบ่งประเภทตามคลาสแล้วก็สไตล์แล้วเนี่ยก็จะมาดูเรื่องของ performance หรือว่าผลตอบแทนแล้วก็ดูเรื่องของความผันผวนความเสี่ยงของกองทุนนั้นๆด้วยค่ะ รวมไปถึงว่าเราก็จะดูเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าขั้นต่ำ ต่างๆ ปัจจัยคุณภาพอื่นๆเข้ามาประกอบด้วย คือดูหลายอย่างเลยค่ะ เวลาเราคัดเลือกตรงนี้ออกมา แล้วที่สำคัญก็คือจากกองทุนที่ในไทยก็คือมีประมาณสัก 4,000 กว่ากองนะคะ
4,000แล้วครับตอนนี้
4,000 กว่ากองค่ะ ที่มีการคัดเลือกออกมาตรงนี้อยู่ประมาณสัก 200-300 กอง โดยที่ว่าเราจะมีการทบทวนติดตามทุกๆ 6 เดือนด้วยเหมือนกัน
อืมโอเคดังนั้นจากกองที่มีในอุตสาหกรรมเนี่ยประมาณสัก4,000กองพอเอามาเข้าตะแกรงร่อนแล้วเนี่ยในเหลือในตัวที่เป็น Fund List ของ Avenger นี่ประมาณสักเท่าไหร่นะคุณแนน
230 กองค่ะ
โอ้โหวันนี้เราจะคุยทั้ง200กองเลยไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะอาจจะหยิบมาแค่บางจุดที่เอามาเล่าให้ฟังมากกว่าค่ะ
โอเคโอเคครับครับคุณแนนครับถึงช่วงเวลาที่ผมรอคอยได้หรือยังครับกองไหนดีครับกองไหนดี
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น Fund List ในทีมนะคะ ที่แนวมาให้ดูในหน้านี้ก็คือเป็น RMF นะคะ เดี๋ยวแนวบอกวิธีการอ่านตารางให้ดูนะคะ ว่าตารางนี้ก็คือจะแสดงว่ามีสินทรัพย์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็สินทรัพย์นั้นเนี่ยในทีมมีการคัดเลือกแนะนำกองทุนที่ชื่อว่าอะไรบ้าง
อ๋อก็คือในเขาเป็น RMF เหมือนกันมันก็จะแบ่งเป็นหมวดเป็นไทยบอนด์ตราสารหนี้ไทยไทย property อ่ะก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ของประเภทสินทรัพย์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ อย่างที่ได้บอกว่า RMF เขาจะมีความหลากหลายเนาะไปต่างประเทศได้มีอะไรให้เลือกเยอะด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถัดจากตัวชื่อกองทุนแล้วก็จะมีผลการดำเนินงานให้ดูด้วยนะคะ
อืม
ผลการดำเนินงานในอดีตนะ 3M ก็คือ 3 เดือน
สกอตเทปอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่อะ <laughs> เป็น 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 ปี 5 ปี
อืม
นะเป็นเฉลี่ยออกมาให้ดูนะคะว่าย้อนหลังกลับไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างสำหรับแต่ละกอง
ครับ
รวมไปถึงว่าค่าธรรมเนียมของกองทุนต่างๆเนี่ยเราก็มีการระบุมาให้ดูด้วยนะคะ อันนี้เราหยิบมาจาก Fund Fact Sheet เลย
อืมค่าธรรมเนียมเธอ TER นี่มันคืออะไรค่าธรรมเนียมเธอค่าธรรมเนียมชั้นหรือไงฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เขาย่อมาจาก total expense ratio นะคะ ก็คือเป็นค่าธรรมเนียมในการจัดการกองที่เขาเรียกเก็บไป
เป็นรายปีใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ เป็นรายปี เป็นรายปีค่ะ
เอ๊ะ คุณแนนครับแล้วผมเคยยินว่าเวลาซื้อกองทุนมันจะมีพวกค่าธรรมเนียมขาเข้าขาออกอันนี้ไม่เห็นมีโชว์หมายถึงว่ายังไงฮะ
เพราะว่าเป็นกอง RMF นะคะ นี่คือข้อดีของกองทุนที่เป็น พวกกองทุนลดหย่อนเลย เพราะว่าเขาจะไม่มีการเก็บ front end fee แต่ถ้าไปซื้อกองทั่วไปก็คือจะโดนชาร์จ อันนี้เป็นข้อดีในการซื้อกองทุน RMF ที่ได้ลดหย่อนด้วย
ต่อเลยครับตัวด้วย portfolio ครับคุณแนน
ใช่ค่ะ ถัดมาที่เป็น portfolio นะคะ ก็คือจะมีรายชื่อของ Master Fund อย่างถ้าเป็นกองต่างประเทศเนี่ยก็คือเขาเอาเงินเรา feed ไปลงที่กองอะไรในต่างประเทศ ก็จะเป็นรายชื่อกองทุนตรงนั้นนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นสมมติกลุ่มที่เป็น global income global bond เนี่ยที่บอกว่ามี
ค่ะ
UGIS IMF K K GD Bond RMF เนี่ยอันนี้คือกองที่บลจ.ไทยที่เราจะไปลงแต่ว่ากองเหล่านี้บลจ.ไทยก็จะส่งเงินไปลงที่
ถูกต้องค่ะ
Master Fund ต่างประเทศก็จะเป็นกองที่อยู่คำว่า
PIMCO
PIMCO J
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีขั้นต่ำมาให้ดูด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มลงทุน อาจจะต้องดูเรื่องของขั้นต่ำด้วยว่ากองทุนแต่ละกองเนี่ยเขามีขั้นต่ำกี่บาทบ้าง พวกนี้ก็สามารถที่จะเอาไปจัดสรรได้
ที่ผมเห็น1บาท1บาทนี่พิมพ์ผิดหรืออะไรไหมฮะ
พิมพ์ไม่ผิดค่ะ ถูกแล้วค่ะเป็นกองเริ่มต้น1 บาท
ผมว่า1 บาทก็ลงทุนกองทุนรวมได้เลยเหรออ๋อ
ถูกต้องแล้วค่ะก็สามารถลงทุนได้ค่ะ ขอเล่าเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ตัวกองทุนหุ้นโลกนะคะ Global Equity ตรงนี้นะ จะเห็นว่าจะมีแท็บที่เป็นสีเทา 2 แท็บด้วยกันนะคะ อันบนเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Well Diversified อันนี้แหละที่ก่อนอันนี้เนนบอกว่าเรามีการแบ่ง character แบ่งเวลาการคัดเลือกเราจะคัดเลือกดูสไตล์ดูคลาสของเขาด้วยตรงนี้แหละค่ะที่ว่าตัวหุ้นโลกเองเนี่ยแบ่งไปเป็น
อืม
well diversified กับกลุ่ม defensive ที่มีความผันผวนต่ำก็สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อยก็อาจจะไปเลือกเป็น well diversified แต่ถ้าบางคนที่แบบไม่ชอบความเสี่ยงเยอะๆเลย แต่ยังอยากลงหุ้นโลกอยู่นะ ก็สามารถที่จะไปเลือกหุ้นโลกที่เป็นกลุ่ม defensive ได้เหมือนกัน
อ่า โอเคแยกหมวดหมู่ไว้ให้ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสินทรัพย์มีเวียดนาม มีกองกลุ่มเทคต่างๆ พวกนี้ให้ดูด้วยค่ะ
ได้ครับคุณแนนครับเอ๊ะคุณแนนครับอย่างนี้ถ้าเกิดเวลาถ้าเกิดว่าผมหรือว่าท่านผู้ชมที่บ้านเนี่ยต้องการจะเข้าไปเลือกลงทุนเงี้ยจะเลือกกองไหนดีครับคุณแนนเห็นใส่มาให้หลายกองเลยอย่างหนึ่งอย่างหน้านี้เนี่ยเวียดนามกองที่เป็นหุ้นเวียดนามเนี่ยใส่มาให้3กองเลยอย่างนี้เวลาวิธีจะไปเลือกใช้เลือกยังไงดีครับ
โอเค ก็เลยเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ดู เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าว่าแต่ละ asset เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง เวลาเราไปเลือกเองเราพอจะดูยังไงได้บ้าง มาเริ่มกันที่ตัว RMF ที่เป็น Midterm Bond นะคะ ถ้าเมื่อกี้ใคร capture หน้าจอไว้ก็จะเห็นว่ามี 3 กองที่ในทีมแนะนำด้วยกันนะคะ
อ่า
ก็เลยเอามาคลี่ให้ดูค่ะว่า 3 กองนี้มันแตกต่างหรือว่ามันมี character ประมาณไหนกันบ้างนะคะ แต่ก่อนจะพูดถึง 3 กองนี้อยากจะย้อนกลับไป EP ก่อนหน้านี้นะคะ ที่พูดถึงตราสารหนี้เนาะว่าราคาของตราสารหนี้เนี่ยเขาจะแปรผกผันกับตัวอัตรานโยบายดอกเบี้ย ความหมายก็คือถ้าอัตราดอกเบี้ยลดลงอย่างช่วงที่ผ่านมา
อ่า
ราคาตราสารหนี้จะเพิ่มขึ้นใช่ค่ะจะเพิ่มขึ้น
ลงทุนขึ้น
ทีนี้มันก็จะมีอีกว่าอ้าวแล้วอันไหนจะเพิ่มขึ้นเยอะเพิ่มขึ้นน้อย ตรงนี้มันจะดูจากตรงไหนได้บ้าง นี่แหละค่ะ ตรงนี้เนี่ยแหละที่จะดูจากอายุเฉลี่ยของตราสารหนี้ ยิ่งถ้าเกิดกองไหนที่มีอายุเฉลี่ยของตราสารหนี้ที่ ยาวกว่าอาจจะมีทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงที่จะได้
เนี่ย อืม
mark ราคาที่มันแรงกว่าด้วยประมาณนี้ค่ะ
อืม ก็คือไอ้ความผันผวนที่บอกว่ามันแปรสวนทางกันอะระหว่างอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลกับราคาของตราสารหนี้อะไอ้ความผันผวนตรงนั้นมันจะยิ่งแรงถ้าเกิดสมมติว่าอายุเฉลี่ยของตราสารหนี้มันยาวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อย่างตรงนี้ที่ให้เห็น 3 กองนี้ก็จะเห็นว่าตัว KFI RMF อายุเฉลี่ยของตราสารหนี้เนี่ยก็คือยาวสุด
อืม
ในตรงนี้ เพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาถ้าใครไปดูกราฟย้อนหลัง ก็จะเห็นว่าอูกองนี้ดูให้ผลตอบแทนดีจังเลย
อืม
แต่ว่าไม่อยากจะให้แบบติดกับตรงนั้นว่าปีนี้ดีแล้วปีต่อๆไปมันต้องดีทุกปีนะคะ เพราะถ้าไปเจอช่วงที่ประเทศไทยเรามีการขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมา
อืม
กองนี้ก็อาจจะตกลงได้
แต่มาร์เก็ตแรงกว่าเพื่อนๆในสองกอง
แรงกว่าเพื่อนๆได้ด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้ก็คืออาจจะดูเรื่องของเรตติ้งได้ด้วย ถ้าอย่างคนที่โอ้ยอยากซื้อพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ที่เขาแบบเรตติ้งดีๆเหมือน Triple A แบบนี้ก็อาจจะไปเลือกตัว K-Far Fix ได้ เพราะจากตรงนี้ก็คือ Triple A เยอะที่สุดเลย หรือว่าบางคนบอกว่าโอ้ฟังเมื่อกี้แล้วน่ากลัวจังเลยอ่ะ ถ้าเกิดมีการขึ้นดอกเบี้ยเราจะโดน mark เยอะหรอ หรือว่าจะไปเลือกเป็นตัว KKP INRMF อันนี้ก็ได้ เพราะว่านี่ก็อายุเฉลี่ยตราสารหนี้เขาก็จะน้อยกว่าเพื่อน
อันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูตามความต้องการของแต่ละคนนะครับ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้มีสินทรัพย์อื่นๆครับคุณแนนครับ
มีค่ะ ถัดมาอันนี้เอามาให้ดูนะคะ เป็น Thai Prop Mix Thai Property Mix นะคะ Mix ในที่นี้เนี่ยก็คือเป็นอสังหาริมทรัพย์ของไทยผสมกับสิงคโปร์นะคะ
ครับ
ถ้าบางคนบอกว่าแค่ไทยกับสิงคโปร์หรอ แล้วถ้าเกิดแบบอยากจะไปลงนอกไทยกับสิงคโปร์มีกองอื่นไหม อันนี้ก็มีตัว K-Prop IMF อันนี้ให้ดูด้วยนะคะว่าเขาก็มีการไปลงที่ฮ่องกงด้วยประมาณ
อืม
15% อันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม ก็คือกองกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วจะลงทุนในไทยกับสิงคโปร์เป็นหลัก
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดของกสิกรเนี่ยเราพยายามดูข้อมูลย้อนหลังว่าในที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมที่มักจะกระจายการลงทุนออกจากไทยสิงคโปร์ไปแตกต่างจากเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นจุดที่อาจจะไว้พิจารณาเลือกถ้าเกิดใครอยากจะกระจายออกจากไทยสิงคโปร์มากหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ ถัดมานะคะเป็นกองหุ้นโลกค่ะ Global Equity นะคะ ซึ่งอันนี้แนนก็เอามาให้ดู 3 กองด้วยกัน ถ้าใครจำจากหน้าก่อนหน้านี้ได้ที่แนนบอกว่ามันมีคนละสไตล์เนาะมีกลุ่มที่เป็น
อืม
well diversified แล้วก็กลุ่มที่เป็น defensive นะคะ ก็อันนี้เอามาให้ดูอาจจะไม่ได้พูดทุกตัวเลขนะคะ แต่ว่าอยากจะไฮไลท์ตัวที่เรียกว่า standard deviation ซึ่งสะท้อนถึงความผันผวนของแต่ละกองทุนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะเห็นว่ากลุ่มที่เป็น defensive เนี่ยเขาก็จะมี standard deviation ที่น้อยกว่าเพื่อนนะ แต่ว่ากองที่เป็น well diversified เนี่ยก็คือประมาณใกล้ๆกับ index เลยประมาณ 12 11 ประมาณนี้ index ก็คือ
อืม
passive fund
ครับเอ๊ะคุณแนนครับอย่างนี้เนี่ยมันแปลว่าเราเลือกกองที่ standard deviation ต่ำๆเนี่ยก็คือดีเลยหรือเปล่า
อันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับว่า เรารับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนค่ะเพราะว่ากองที่เขาผันผวนต่ำเนี่ยเวลาตกเนี่ยเขาก็จะตกน้อยกว่าเพื่อนแต่เวลาเขาขึ้นก็อาจจะขึ้นไม่แรงเท่าเพื่อนด้วยเหมือนกันคนที่เลือกใช้กองตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรับทราบตรงนี้ไว้ด้วยนิดนึงว่า
อืม อืม
เวลาขึ้นก็อาจจะขึ้นได้ไม่เท่าเพื่อนนะแต่เวลาเราตกเนี่ยเราจะตกไม่แรงเท่ากับตลาดด้วยเหมือนกัน
อ่าโอเคได้ครับคุณแนนครับเมื่อกี้เรามาฝั่งหุ้น global ที่เป็นแบบกลุ่มฝรั่งนะทีนี้มาฝั่งเอเชียบ้างครับคุณแนนครับ
ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นหุ้นเอเชียหุ้นเอเชียนี้ก็เอามาให้ดู2กองด้วยกันนะคะ เดี๋ยวอธิบายวิธีการดูกราฟตรงนี้ก่อนนะคะว่าจะเห็นว่าที่มันเป็นตารางพวกนี้เนี่ยวิธีการดูดูยังไงถ้าดูจากแนวนอนนะคะก็จะเห็นที่เขียนว่า VAL อันนี้คือย่อมาจาก value นะคะเป็นหุ้นกลุ่มคุณค่าเน้นคุณค่านะคะเป็นกลุ่ม
อืม
value หรือว่าตรงกลางเนี่ยก็คือเป็น blend นะคะ BLD ตรงนี้เนาะหรือว่าถ้าเป็นทางขวาสุดเลยก็จะเป็นกลุ่ม Style Growth ทีนี้มาดูแนวตั้งก่อนค่ะแนวตั้งก็จะมี small mid large ก็คือเป็น
ไซส์
size ของบริษัทนั้นๆที่กองทุนนี้เขาไปลงว่าเป็นสไตล์ไหนนะคะกองทุนที่เอามาให้ดูตรงนี้นะคะ B Asia เนี่ยก็คือดูจากจุดสีน้ำเงินนะคะจะเห็นว่าสุดขอบไปทางบนซ้ายนะคะก็คือแสดงว่าอะไรแสดงว่าหุ้นกลุ่มที่เขาไปลงเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ ใหญ่เลยใหญ่มากใหญ่เกินขอบไปเลยนะคะแล้วก็จะเป็นสไตล์ที่เน้นไปทาง value ผสม blend มีความ value มากกว่าแต่ถ้ามาฝั่งที่เป็นอีกกองหนึ่งที่ชื่อ ES Asia RMF อันนี้จะเห็นว่าจุดสีน้ำเงินของเขาเนี่ยจะไปทาง
อ่า
growth
อืม
มากกว่านะคะก็สามารถเลือกใช้ตาม character ที่เราอยากได้ได้เหมือนกัน
ถ้าเกิดสมมติดูจากไอ้สี่เหลี่ยมสองอันซ้ายขวาเนี่ยแปลว่าของฝั่ง ES นี่เขาจะมีความเป็น growth มากกว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเอ๊ะแล้วตารางด้านล่างนะครับคุณแนน
ตารางด้านล่างนะคะก็ดูไปย้อนอดีตไปค่ะจะเห็นว่ามันจะมีปีบอกเนาะว่าปี 2025 2024 2023 ไล่ๆลงมาในอดีตกองเนี้ยเขา keep character แบบไหนไว้นะคะก็จะเห็นว่า
อืม
สไตล์ของเขาเนี่ยก็จะไปทาง large แล้วก็ value ซะส่วนใหญ่นะคะ
สำหรับ B เอเชีย
ใช่สำหรับ B Asia ค่ะส่วน
ครับ
ES Asia เนี่ยก็จะไปทาง large blend หรือว่า large growth ซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืมโอเคดังนั้นภาพบนเป็นสถานการณ์ปัจจุบันและก็ภาพล่างเป็นพฤติกรรมในอดีต
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะจะได้เห็นว่ากองนี้เขามีการปรับเปลี่ยน
อ่า
character ในการลงทุนเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
นะครับขอสินทรัพย์ที่ช่วงนี้กำลังฮอตฮิตมากเลยครับกลุ่ม tech ครับกลุ่ม tech
ได้เลยค่ะกลุ่ม tech นะคะโอ้โหช่วงที่ผ่านมาเนาะเห็นกลุ่ม tech AI เข้ามามีบทบาทกับเรามากเลยอันนี้ก็เลยมี character มาเล่าให้ฟังนะคะว่าแต่ละกองเขาเป็นประมาณไหนเนาะในอันนี้ก็ในกราฟตรงนี้จะแสดงสัดส่วนการลงทุนนะคะโดยที่สีน้ำเงินเข้มเนี่ยก็คือว่าแต่ละกองเนี่ยมีการไปลงใน สหรัฐมากน้อยแค่ไหน จะเห็นว่าตัว KG Tech เนี่ยมีสัดส่วนในการไปลงในหุ้นสหรัฐเนี่ยถึงประมาณแบบ 90% เลย
อืม
ส่วนมีอีกกองหนึ่งค่ะที่น่าจะเป็นกองยอดนิยมของหลายๆคนเนาะในกลุ่ม Tech นะคะ เป็นกอง B Innotech อันนี้จะเห็นว่าเขาไปลงสัดส่วนของการลงทุนในสหรัฐเนี่ยจะต่ำกว่าเพื่อนหน่อยก็คือประมาณสัก
อืม
50%
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าโอ้บางกองนี้ขึ้นเยอะมากเลย ก็แปลว่ากองตรงนั้นก็อาจจะไปลงในกลุ่มที่เป็นสหรัฐค่อนข้างจะเยอะ ส่วน B Innotech เขาจะมีนโยบายในการลงทุนที่ออกไปนอกสหรัฐด้วย เป็นกลุ่มแบบเอเชียพวกนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับมีแบบเป็น Morningstar Style Box ให้ดูด้วยไหมครับคุณแนนสำหรับกองฝั่งเทค
หน้านี้เลยนะคะ ซึ่งจะเห็น character เลย character ก็คือแต่ละกองเนี่ยจะดูจากจุดสีฟ้านะคะ จุดสีฟ้านะ เดี๋ยวเน้นขอเล่าเพิ่มนิดนึงนะคะ กองชื่อกองที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นกองทั่วไปนะ จะไม่ได้เป็นชื่อกอง RMF นะคะ เพราะว่าที่เอามาให้เพราะว่าชื่อกอง RMF เขาจะอายุของกองทุนจะยังไม่ยาวมาก
อ่า ไม่ยาว
ก็เลยขอเอาตัวเทียบเคียงที่เป็นชื่อกองทั่วไปมาให้ดู character ก่อน
อืม
แต่เวลาไปซื้อจริง ดูดีๆนะคะว่าต้องไปซื้อกองที่มันเป็น RMF
อืม
ด้วยนะ อันนี้เน้นเล่าสไตล์ character ให้ฟังก่อนนะคะ
ครับ
กลับมาที่ตรงนี้ก็คือดูจากจุดสีน้ำเงินก็จะเห็นว่าแต่ละกองเนี่ยมีแบบ growth น้อย growth มาก หรือว่าเน้นเป็นแบบ blend พวกนี้ค่ะ
ดังนั้น B Innotech ก็จะมีความขยับมาทางซ้ายมากกว่าเพื่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เราดูแล้วว่าตอนลงอเมริกาเนี่ย BN Tech ลงอเมริกาน้อย
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าพอมาดูเป็น Style Box มันก็สอดคล้องกันอ่ะก็มีความเป็น growth น้อยกว่าเพื่อนในขณะที่แบบเป็นตัว SCB หรือว่าตัวของกสิกรอันนี้ก็จะมีความเป็น growth ค่อนข้างเยอะกว่าเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับคุณแนนขอให้อยู่กับ Tech ต่อครับเมื่อกี้เราพูดเรื่องสไตล์การลงทุนแล้วทีนี้เรื่องความผันผวนนะครับ
ความผันผวนนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นกราฟมาให้ดูกราฟที่เป็น Master Fund เลยนะคะ แล้วก็แกนนอนเนี่ยจะแสดงตัว SD SD คือ Standard Deviation เลขมากๆก็คือเสี่ยงสูงผันผวนเยอะค่ะผันผวนเยอะเนี่ยส่วนแกนแนวตั้งเนี่ย
ผันผวนเยอะ อืม
อันนี้จะเป็น Return นะคะ หรือว่าเป็นผลตอบแทนเฉลี่ย 3 ปีตรงนี้
ดังนั้นถ้าจุดไหนอยู่สูงๆให้ผลตอบแทนเยอะ จุดไหนค่อนมาทางซ้ายเยอะๆแปลว่าผันผวนต่ำ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าตัว B Innotech เองเนี่ยเขาก็ผันผวนต่ำกว่าเพื่อนเลย ส่วนว่าอย่าง ESG Tech เนี่ยก็จะเห็นว่าจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดเลยก็คือไปทางขวาขวาผันผวนสูงค่ะ
กสิกรก็จะรองลงมาใช่ไหมครับก็จะขวาขวาเช่นกัน
ใช่ค่ะ
ครับผม โอเคในเรื่องของความเสี่ยงความผันผวนเนี่ยนอกจากดูเรื่อง standard deviation หรือ SD มันมีค่าอื่นให้ดูได้อีกไหม
มีค่ะ อันนี้ก็เลยเอาให้ดูมาเป็น maximum drawdown นะคะ maximum drawdown คืออะไรนะคะพี่
Maximum Drawdown โอ้โหเข้าใจว่ามันคือการที่ติดลบหนักๆลึกๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับคุณแนน
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ก็คือดูว่ากองเนี้ยย้อนไป 3 ปีเนี่ยก็คือเขาติดลบได้หนักที่สุดที่เคยผ่านมาเนี่ยคือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้นะคะ
อืม
หน่วยจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ดูจากแกนแนวตั้งนะคะ แกนแนวตั้งจะแสดง drawdown DD คือ drawdown นะคะ ส่วนแกนแนวนอนเนี่ยจะเป็น SD ก็คือเป็นความผันผวนของกองนั้นค่ะ ซึ่งอย่างตัว B Notech A เนี่ยก็จะเห็นว่าเขามี maximum drawdown ที่น้อยกว่าเพื่อนเนาะ น้อยกว่าเพื่อนแล้วก็ผันผวนก็ผันผวนน้อยกว่าเพื่อนด้วยเหมือนกัน
โอเคครับโอเคน่าจะเพียงพอกับเรื่องกลุ่ม tech ทีนี้ไปกลุ่มที่อาจจะเรียกว่า laggard หรือว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมที่ผ่านมากลุ่ม healthcare ครับคุณแนนครับ
กลุ่มนี้นะคะก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะนี่ก็ไปอ่านมาจากที่เป็นตัว Fund Fact Sheet แล้วก็ Fund Commentary ต่างๆนะคะ จะเห็นว่า 2 กองแรกเนี่ยที่เป็นของ SCB กับ KT ตรงนี้นะคะ เขาจะเน้นลงทุนที่เป็น Health Tech แต่จะไม่ได้เป็น Health Tech แบบจี๊ดๆเท่ากับตัว KFH Care เพราะว่าเขาก็ยังลงในกลุ่มที่เป็นกลุ่มยากลุ่ม pharma อยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็คือทั้ง3กองไม่ว่าจะเป็น SCB กรุงไทยหรือว่ากรุงศรีเนี่ยก็ผู้จัดการลงทุนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเชื่อมั่นแหละในความที่เป็นเทคโนโลยีในเรื่องของ healthcare แต่ว่าของ SCB กับกรุงไทยเนี่ยยังคงมีอิงพวกกลุ่มยาที่มันค่อน defensive กว่าไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ของกรุงศรีนี่ค่อนข้าง aggressive ไปทางฝั่งที่เป็น tech เยอะหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ส่วนอีกกองหนึ่งที่เป็นของ M Health อันนี้นะคะอันนี้ก็จะมีการกระจายการลงทุนแล้วก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ benchmark ใกล้เคียงกับตัว Index ด้วยค่ะ
โอเคครับคุณแนนครับอ่ะเมื่อกี้พูดถึง Index เข้ามาครับก็เมื่อกี้ส่วนใหญ่เราพูดเป็นกอง Active ที่พยายามจะเอาชนะตลาดใช่ไหมครับมันมีกองแบบกลุ่ม
ใช่ค่ะ
Index Fund หรือ Passive นะครับคุณแนนครับ
มีด้วยเหมือนกันค่ะนี่ก็เป็น Passive Fund ที่เป็น RMF นะ หลายๆคนช่วงที่ผ่านมาจะได้ยินว่าโอ้ S&P 500 อยากลง S&P 500 จังเลย อันนี้ก็มี S&P 500 ให้ลงนะคะ เป็นกองทุนลดหย่อนภาษีนะ คือได้ลง S&P 500 และได้ลดหย่อนภาษีด้วย
ตรงที่เขียนสินทรัพย์เป็น US EQ นี่ใช่ไหมเป็นหุ้นสหรัฐ
ใช่ค่ะ USEQ เป็นหุ้นสหรัฐใช่ค่ะ
คุณแนนครับมาสำหรับคนที่ตังค์เยอะครับเขาบอกว่าเขาลง RMF แล้วตังค์ยังเหลืออยู่ครับอยากใช้ลดหย่อนอยู่มัน TESG ขอโพยนิดนึงได้ไหมครับ
ถ้าเกิน 500,000 แล้วนะคะ ก็มาที่ TESG อันนี้ก็จะมีแคปให้อีกเท่าไหร่นะคะพี่วิทย์
300,000ครับคุณแนนครับ
300,000 นะคะไม่เกิน 30% ของรายได้ แล้วก็ไม่เกิน 300,000 บาท ทีนี้มีกองอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า TESG เนี่ยคือจะลงได้แค่ในไทยอย่างเดียว แต่ว่าในไทยเนี่ยจะเป็นตราสารหนี้ไทยล้วน หรือว่าจะเป็นผสมตราสารหนี้ไทยกับหุ้นไทย หรือจะเป็นหุ้นไทยล้วน อันนี้ก็ยังมีให้เลือกแบบหลากหลายเลยเหมือนกันนะคะ ในตรงนี้ก็เลยมีตารางมาให้ดูนะคะว่าจะมีกองอะไรบ้างที่ในทีมคัดเลือกมาให้ก็สามารถเลือกใช้ได้
เอ๊ะคุณแนนครับผมเห็นไอ้ตัวกองตราสารหนี้ไทยเนี่ยมันมีการระบุ duration แยกเอาไว้แบบ8-10 ปี 3-7 ปีอันนี้มันจะมีผลยังไงบ้างนะครับ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่แนนพูดถึง midterm bond เนาะที่บอกว่าถ้าอายุตราสารหนี้ที่ยาว แสดงว่าเขาจะมีความเสี่ยงที่สูงกว่า ในลักษณะไหนก็คือถ้าอัตราดอกเบี้ยมีการ
เปลี่ยนแปลง
กองที่มี อายุตราสารหนี้สูงหรือว่าที่เรียกว่า duration สูงเนี่ยก็คือจะโดน mark ได้แรงด้วยเหมือนกันค่ะซึ่งช่วงที่ผ่านมา 2-3 ปีก่อนเนาะอันนี้มันมีมาประมาณ 2-3 ปีแล้วเนี่ยก็คือจะมีแต่ตราสารหนี้ระยะยาวที่แบบเกิน 8 ปีขึ้นไปนะคะ8 ปี 10 ปี 12 ปีตรงนี้เนาะที่เห็นนะคะแต่ล่าสุดนี้ก็คือเริ่มมีกองออกมาใหม่แล้วของกสิกรที่เขาลดตัวอายุตราสารหนี้เหลือ 3-7 ปีตรงนี้นะคะซึ่งก็เลือกใช้ได้
อืม โอเค
ผันผวนต่ำกว่า
ได้
กองที่มีอยู่ตอนนี้
ได้เลยครับขอบคุณมากครับสำหรับโพยครับคุณแนนทีนี้ถ้าเกิดว่าโอเคแหละ ผู้ชมทางบ้านอยากจะเข้าลงทุนแล้วสมมติชอบ S&P 500มากอยากจะซัด500,000เลยใน S&P 500อย่างเงี้ยคุณแนนมีความเห็นยังไงบ้างครับ
ใจเย็นก่อนค่ะใจเย็นก่อนก็เวลาเราจะเลือกว่าจะลงกองทุนไหนนะคะก็อยากให้เน้นแบบดูเรื่องของว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนด้วยประกอบกันนะคะก็เลยมีมาให้ดูนะคะเป็นตัวอย่าง5พอร์ตการลงทุนนะคะที่ในทีมแนะนำจะเห็นว่ามันแบ่งมาเป็น2สีนะคะ2สีจะมีกลุ่มที่เป็นเน้นการเติบโตแล้วก็เน้นปลอดภัยหน่อยนะคะก็คืออาจจะผันผวนน้อยกว่าแบบนี้นะคะเป็นกลุ่มฝั่งสีฟ้าแบบนี้ซึ่งก็แต่ละพอร์ตการลงทุนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาการลงทุนที่เราจะลงทุนต่อจากนี้ด้วย
อืม
อย่างเช่นถ้าคนใกล้ๆเกษียณแล้วเราก็คงไม่ไปอัดแบบหุ้นร้อยไปเลยเพราะไปเจอช่วงปีตกๆก็อาจจะตกได้เยอะด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวอาจจะขอเจาะเข้าไปที่พอร์ตที่เรียกว่า Diversify Growth หรือว่าเป็นพอร์ต 7%
ครับ
นะคะว่าไส้ในเขาเป็นประมาณไหนบ้างเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่เน้นสร้างการเติบโตแล้วก็เน้นกระจายความเสี่ยงนะคะอย่างพอร์ตนี้เนี่ยค่ะคาดหวังผลตอบแทนเนี่ยคือ 7% ต่อปีโดยที่ถ้าปีแย่ก็สามารถที่จะอาจจะติดลบได้ถึงลบ 10% หรือถ้าปีวิกฤตเนี่ยก็อาจจะติดลบได้เกือบๆ 30% เลยเหมือนกันนะคะทีนี้กองนี้มีการลงอะไรบ้างก็คือมีสัดส่วนการลงทุนตามนี้เลยย้อนกลับไปตอบคำถามที่พี่บอกว่างั้นเราลงตุ้มกองเดียวเลยดีไหมก็ไม่แนะนำนะคะอยากจะให้มีการจัดพอร์ตการลงทุนเน้นกระจายการลงทุนแล้วก็ดูความเสี่ยงให้มันเหมาะสมกับที่เราจะสามารถรับได้ด้วยค่ะ
อืมครับ อืมครับผมในการจัดพอร์ตแบบนี้เนี่ยมันช่วยมันมีข้อดีข้อเสียมันมีข้อดียังไงที่แนะนำว่าอยากให้จัดพอร์ตครับคุณแนน
เพราะว่ามันจะได้กระจายความเสี่ยงเหมือนเราไม่ได้ใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว
อืม
แล้วก็มีการกระจายหลายๆอันเวลาถ้าเกิดมันมีตัวไหนตกแรงมันก็อาจจะยังมีบางตัวที่อาจจะไม่ได้ตกหรือว่าตกน้อยกว่าในการกระจายเรื่องของความเสี่ยงด้วยค่ะ
เอ๊ะคุณแนนครับแล้วอย่างเงี้ยมันพอจะมีตัวอย่างหรือข้อมูลให้ดูไหมครับว่าการที่เราจะแบบลงไปเลยสินทรัพย์เดียวเต็งๆเนี่ยกับการกระจายเป็นพอร์ตเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้างครับ
ค่ะมีให้ดูนะคะก็หน้านี้เลยนะคะว่ามันแสดงอะไรบ้างนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะเผื่อบางคนแบบเห็นซีซีเยอะๆไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะภาพนี้ก็จะแสดง ว่าในแต่ละปีเนี่ยสินทรัพย์ใดที่เขาให้ผลตอบแทนดีที่สุดในปีนั้น
อืม
ก็จะเรียงจากตัวที่ดีที่สุดก็จะอยู่ด้านบนนะคะสีหนึ่งคือ1 asset นะคะแล้วก็เรียงลงมาตัวไหนที่ในปีนั้นให้ผลตอบแทนน้อยก็จะไปอยู่ล่างๆ
อืม
ไปอยู่อันล่างๆเลยนะคะก็จะเห็นว่าสีมันค่อนข้างจะ
หลากหลายเลย
หลากหลายมากคละกันมากเลยในความหมายก็คือในแต่ละปีเนี่ยมันไม่ได้มีสินทรัพย์ไหนที่เขาจะได้ที่1ไปเป็นตลอดนะคะอย่างถ้าจากตรงนี้อาจจะชวนดูเป็นสีแดงแล้วกันค่ะที่เป็นหุ้นจีนนะคะหุ้นจีนเนี่ยจะเห็นว่าพอตอนปี 2013 เนี่ยโอ้อยู่เป็นอันดับที่3นับจากข้างล่าง
จากข้างล่าง
นับจากข้างล่างนะคะนับจากข้างล่างนะอันนี้คือติดลบนะคะแต่พอปีถัดมาปั๊บขึ้นมาให้ผลตอบแทน 50% เลย
อืม
พอปีถัดมาเอ้ยก็ยังได้อยู่นะประมาณสัก 5% พอปีต่อมาอ้าวติดลบไปอยู่ท้ายสุดเลยลบ 10% แล้วก็มีความแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้อันนี้คือถ้าเราเอาเงินไปใส่แค่กองใดกองหนึ่ง
อืม หรือว่าสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งใช่ไหม
เรา ใช่ค่ะเราจะเจอ หน้าตาประมาณนี้
ขึ้นสุดลงสุด
ขึ้นสุดลงสุดใช่ค่ะแต่ถ้า
อืม
อันนี้นั่นก็เลยเฟดตัวอื่นนะคะแต่ว่าจะไฮไลท์ตัวที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ก็คือถ้าจัดพอร์ตการลงทุนตามที่เมื่อกี้แนนเปิดให้ดูก็คือคาดหวังผลตอบแทน
อืม
7% ลงสัดส่วนตามตรงนั้นน่ะ
อืม
จะเห็นว่าผลตอบแทนของพอร์ตเนี้ยเขาก็จะอยู่กลางๆจะไม่ได้มีปีที่เขาได้สูงที่สุดแล้วก็ไม่ได้มีปีที่เขาแบบได้ต่ำที่สุดด้วยเหมือนกันเพราะเขามีการกระจายความเสี่ยง
อืม อืม อืม
กระจายการลงทุนนะคะก็จะเห็นว่าเขาจะอยู่ตรงกลางๆอยู่ตรงกลางๆพวกนี้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเขาก็จะอยู่กลางๆด้วยเหมือนกันก็คืออย่างตรงนี้ก็คือประมาณสัก 7.5% ตรงนี้แต่ถ้ามาดูเรื่องของความผันผวนจะเห็นว่า
อืม
ตัวพอร์ตการลงทุนที่เนยกำลังพูดถึงเนี่ยก็คือเขาเป็นอันดับที่3เรียงต่อมาจาก ส่วนที่เป็นตราสารหนี้เลยนะ
อืม
ต่อมาจากตราสารหนี้เลยค่ะ
ก็แปลว่าผลตอบแทนเนี่ยดีขึ้นมาระดับกลางๆเลยแล้วก็ขนาดผันผวนก็ลดลงไปต่ำมากแต่ติด top ๆเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเคดังนั้นการจัดพอร์ตก็ดูแล้วน่าจะทำให้ สบายใจมากกว่าเนาะมันไม่ต้องขึ้นสุดลงสุดไอ้ความผันผวนยังมีมากแต่ว่ากรอบของการสะบัดมันแคบเข้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับคุณแนนครับอยากให้ช่วยสรุปหน่อยครับตอนนี้เราได้ทั้งโพยและวิธีการจัดพอร์ตเบื้องต้นและการแนะนำในการลงทุน RMF หรือว่ากองลดหย่อน TESG ของปีนี้นะคุณแนนมีคำแนะนำยังไงบ้าง
ก็อยากจะให้เราเริ่มจากว่าเรากำหนดเป้าหมายก่อนดูเป้าหมายว่าเราจะทำเพื่อการเกษียณหรือว่าเพื่อลดหย่อนอย่างเดียว แล้วก็มาดูว่าระยะเวลาการลงทุนว่าเราสามารถที่จะลงทุนได้ไปอีกกี่ปีหรือว่าใกล้เกษียณแล้วหรือว่าเรามีระยะเวลาไปอีกแบบ20-30 30 ปีเลยพวกนี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาดูเรื่องของสินทรัพย์แล้วก็กองทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมายตรงนั้นนะคะ ที่สำคัญก็คือไม่ลงแค่สินทรัพย์เดียว เราพยายามกระจายจัดพอร์ตการลงทุนให้มันมีการกระจายหลายๆ หลาย ๆ กองทุนหลาย ๆ สินทรัพย์หน่อย จะลงแค่สินทรัพย์เดียวแต่หลาย ๆ กองอันนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะ ให้มันมีหลาย ๆ สินทรัพย์ด้วยดีกว่า
ได้เลยครับก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการเลือกกองลงทุนลดหย่อนภาษีในปีนี้นะครับแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไปนะครับจะกำหนดเป้าหมายยังไงนะครับจะเลือกสินทรัพย์ยังไงจัดพอร์ตยังไงมันสอดคล้องกับเป้าหมายกองก็มีเลือกเยอะเหลือเกินครับก็ไม่เป็นไรครับสมัครเข้ามาเป็นลูกค้าของ Avenger Planner ได้นะครับก็จะมีคุณแนนนะครับแล้วก็มี Planner อีกหลายท่านที่จะช่วยแนะนำวิธีการตั้งเป้าหมายการลงทุนการจัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมแล้วก็การเลือกกองทุนให้นะครับก็สมัครเข้ามาเป็นลูกค้ากันได้นะครับแล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปเหล่านี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆในครั้งต่อๆไปที่เราอัปเดตคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแนนมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ